สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง FB ชมพู่นะคะ วันนี้ชมพู่จะมาสอนทุกคนตัดคลิปแบบซูมรูปนะคะ คือใช้แค่หนึ่งรูปเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้เรามีคลิปแบบเลิศเชิดๆเอาไว้ลงได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ TikTok เพื่อบันทึกคลิปนะคะ กดไปเลย นี่นะคะ เราจะใช้เสียงของคนนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ บันทึกวิดีโอ โอเคนะคะ ก็จะตัดคลิปตามเขานี่แหละนะคะ ก็ต้นฉบับก็มาจากของเขานะคะ ก็คือเราไม่ได้คิดเอาเองนะคะ ก็คือยอมรับว่าตัดคลิปมาจากเขา ซึ่งเราจะทำสำหรับ FC ของเรานะคะสำหรับใครที่ตัดคลิปไม่เป็นนะคะ เราจะมาสอนสำหรับ FC ของเราเนาะ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนกดที่แอป CapCut กดโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปนะคะ เลือกรูปนะคะ เราก็จะใช้รูปของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วก็กดเพิ่มรูป โอเค อันนี้นะคะเราก็จะใช้ 3.5 จากนั้นก็กดเลื่อนมาตรงคัดลอกนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ประมาณ 0.4 นะคะ โอเค อันนี้ก็จะคัดลอกมา 4 อันนะคะ นี่คัดลอกมาเลยนะคะ 4 อัน 1 2 3 โอเค ได้แล้วนะคะ 4 อันนะคะ 1 2 3 4 จากนั้นเราก็กดคัดลอกอีกนะคะ อันนี้จะใช้ประมาณ 2 วิ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้ 4 นะคะ 4 วิ 0.4 วินะคะ เราก็ใช้ประมาณสัก 4 อันแล้วกัน คัดลอกมาอีก 4 อันนะคะ ก็ 3 ดีกว่า 2 3 โอเค อันนี้นะคะเราก็จะใช้ภาพเคลื่อนไหว โอเค จากนั้นให้เรากดเพิ่มเสียงนะคะ แยกออกแล้ว นะคะ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ พอดีพ่อเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เสียงมันก็เลยอาจจะดังนิดนึง แต่เราจะเขียนไว้แล้วกันเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจ อันนี้จะใช้ภาพเคลื่อนไหว ซูมหนึ่ง ซูมหนึ่งทุกอันเลยนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง 4 วิแรกนะ เราจะใช้ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายตัวนี้นะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ เลื่อนมาตรงหน้าสุดเลยนะ เดี๋ยว เลื่อนมาตรงหน้าสุดของคลิปนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ขยายตรงที่เราอยากจะให้ซูมนะคะ สมมติว่าตรงนี้นะคะ เราจะให้ซูมตรงนี้ นี่นะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวกตรงหน้านะคะ เลื่อนมาให้มันหน้าคลิปนะคะ หน้าสุดเนาะ โอเค อันนี้ก็กดบวกตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะก่อนนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลื่อนดำนะคะ คือกดถูกไป นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นขีดๆเนี่ยนะคะ แล้วก็กดเลื่อนดำนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาบอกแนวทางสำหรับคนที่ตัดคลิปไม่เป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นในคลิปใน TikTok แล้วตัดเป็นเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่กรุณาอย่าเม้นให้เรารู้สึกเสียความรู้สึกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยถ้าเม้นแบบตัดเป็นแล้วไม่ต้องสอนอะไรเงี้ย คือย้ำนะคะว่าเรามาสอน FC ของเรานะคะ ถ้าใครทำเป็นแล้วไม่ต้องดูก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย